เมื่อเวลา 09.00 น. วันที่ 6 พฤศจิกายน ที่บริเวณด้านหน้าอาคาร English Program โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ดร.อติรุจ ขวัญเมือง ไดเรกเตอร์กองประกวดประเทศไทย เป็นประธานมอบเกียรติบัตรและแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสที่เด็กหญิงหทัยชนก พรหมบุตร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/9 โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ที่ผ่านการประกวดเดินแบบได้รางวัลชนะเลิศ Miss Preteen Freshy International Asia 2020 ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดระดับนานาชาติ ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น นายสุเวศ บวรพาณิชย์ แสดงความยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่น้องแพรวาได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน เด็กหญิงหทัยชนกเผยว่า ในการประกวดครั้งนี้ทางโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ได้ให้การสนับสนุนทั้งเรื่องการเรียน แล้วก็เรื่องของกิจกรรม ในด้านการเดินแบบตลอดจนเรื่องการแสดงดนตรีต่างๆ ที่สำคัญตนเองอยากประกวดเวทีนี้ เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ส่งเสริมให้เด็กไทยได้ไปต่อในระดับนานาชาติ
ก็หนูคิดจะมาประกวดเวทีนี้นะคะ เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่สนับสนุนเด็กไทยได้ไปในต่อระดับเวทีนานาชาติค่ะ แล้วก็เราได้รางวัลนี้นะคะ เนื่องจากเราฝึกฝนค่ะ เพราะว่าการฝึกฝนหรือการเรียนรู้นะคะ ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ เราสามารถเรียนรู้ได้ทุกวันทุกเวลาค่ะ ฉะนั้นน้องแพรวาขอขอบพระคุณทุกคนที่สนับสนุนน้องแพรวาในเรื่องด้านการเรียนการแสดงและกิจกรรมต่างๆ ที่น้องแพรวาชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ